สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกันในเกม Jurassic World วันนี้จะมารีวิวเจ้าบูนะครับ ที่เลเวล 13 เลือด 1,272 damage 689 speed 131 เกราะ 0% critical 5% critical damage 125% ถ้ากัดแรกนะครับ ก็จะเป็นกัดคูณ 1 damage ลด damage ของอีกฝ่าย 25% 1 turn ต่อ2 attack นะครับ แล้วก็ลบอัตรา critical 100% 1 turn แล้วก็ clean ด้วยนะครับ แล้วก็รีมูฟสมมติแบบอีกฝ่ายมีเพิ่ม damage อะไรนี้ก็จะเอาออกให้หมดนะครับ แล้วก็ damage 689 ท่าที่ 2 หลบ 75% นะครับ เป็น dodge แล้วก็ damage 1033 ถ้าไม้ตายนะครับ damage 1378 แล้วก็ท่านี้ dodge ไม่สามารถใช้ ท่านี้จะเป็นทะลุ dodge นะครับ ทะลุหลบนั่นแหละ แล้วก็ลด damage 50% 2 turn เหมือนเดิม ตอนนี้กัน stun กันลด damage นะครับ วันนี้มันไม่มีกระป๋องไม้ตีนะ เพราะฉะนั้นเราจะก็จะไปตีแคมเปญ เพราะ PVP ผมอยู่ rank สูงมันน่าจะสู้ไม่ได้ เราจะไปตีที่อันไหนเดีย อัน แลแล้วกัน อันนี้ผมยังไม่ผ่านเลยอันสุดท้าย เล่นอันสุดท้ายนะครับ มันมีทั้งหมด2ด่าน ไหนๆก็ไหนๆละ จัด ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไม่ผ่านนะครับ มันมีเจ้าชาลี เราต้องเอาตัวเกาะไปสู้เอาเจ้าเต่าไปแล้วกันครับ แล้วก็ทาโบซอรัส แล้วก็เอาทีเล็กเจน2น่าจะผ่านครับ เปิดมาเอาเจ้าบูไปก่อนเลย เสียงเกมอาจจะดังนะแต่ผมจะเสียง เจองูไททันอเมริกา ตอนนี้เลเวล 12 แล้วนะงูเนี่ย งั้นเพราะฉะนั้นไหนขอดูหน่อย มันกัดทะลุเพราะฉะนั้นมันกันลด damage ด้วย งั้นเราหลบไปแล้วกัน แต่มันกั อันนี้หนูเพื่อน